Cheesecake.
มาชม mission โอ้ยเตือนมาชม mission อดนอน on tour กันต่อครับตอนนี้สาวๆนี่เสร็จกันไปทีละลายสองลายแล้วครับตอนนี้เบลเนี่ยก็ได้จากไปแล้วหมายถึงนอนหลับนะครับ <laughs> แล้วก็มาตอนสีสอนะครับโมโม่ก็ได้ตกรอบไปเช่นเดียวกันครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับมีคนที่ตกรอบได้แก่น้องฝ้ายจูนเบลแล้วก็โมโม่ครับเหลืออีก4สาวมาดูกันต่อ
ชีวิตป้าอ้อยเนี่ย มีเรื่องเล่ามากมาย ก็ขอเล่าเลยเนาะ เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ ที่เชียงใหม่ป้าอ้อยนี่อยู่ กับครอบครัว นะคะมีคุณพ่อคุณแม่คุณยายอยู่ที่จังหวัดลำพูน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานต่างจังหวัด อยู่กับคุณยายเช้ามาคุณยายก็เอาข้าวเหนียว ปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ใส่หมูหยอง แน่นๆแล้วก็ให้เรากิน เราก็เป็น คนที่มีทีวีเครื่องแรก ในหมู่บ้านนั้น นะคะ คนแถวนั้นก็จะมาดูพอถึงเวลา สองทุ่มครึ่ง นี่ก็มืดละ วาดภาพได้แต่ทะเล ตั้งแต่ป.3 จนกระทั่งบัดนี้วาดได้แต่ภาพทะเลที่คุณครูชวีวันสอน พอหลังจากนั้นไม่นานนักเราก็ดูว่าลูกเราจะต้องโตต้องใช้จ่าย เราก็เลยกลับไปเป็นครูอยู่ที่กรุงเทพ ไปอยู่โรงเรียนอนุบาลเล็กๆจนกระทั่ง ขึ้นมาเป็นครูชั้นประถม
ฮะอ้าวคุณป้าเล่าจบหรือยังครับอ๋อผมก็เพิ่งตื่นนะครับเนี่ยอ๋อมีเครื่องดื่มอุ่นๆกับขนมปังนะครับมาให้สาวๆนะครับเพื่อบรรเทาอาการง่วงนะครับแต่บรรเทาได้แป๊บเดียวแหละครับอันอย่างเงี้ยมันทำให้แหมหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเช่นเดียวกันครับ ว่าแล้วก็ ฟังคุณป้าเล่าต่อ
เอาล่ะสาวๆเราจะมีวิดีโอให้ดูเป็นวิดีโอสาธิตวิธีการทำเมนูยอดฮิตของสาวๆทั้งหลายนั่นก็คือสลัดนั่นเองจ้ะ
วันนี้เราจะทำอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะ นั่นก็คือสลัดผักค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือหั่นผัก
คนสอนนี่เอาผักเข้าไปไว้ในท้องไม่รู้นะครับ ก็หั่นไปเรื่อยครับ คือเอาคนที่ทำครัวไม่เป็นมาทำครับตอนนี้นะครับเป็นทีมงานของเรานั่นเองครับ ก็หั่นไปเรื่อยแล้วครับโป๊กโป๊กโป๊กไป น่าเบื่อตรงหั่นไม่เป็นนี่แหละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ครับสี่สาวของเรานะครับมีท่าทีว่าจะหลับทั้งสี่สาวแล้วครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าใครจะอยู่ แล้วก็มาดูนี่ครับสารคดีดวงดาวครับโอ้น่าตื่นตาตื่นใจมาก
Maybe here in this swarm of stars, the great cluster.
ตื่นตาตื่นใจไหมสาวๆตื่นตาตื่นใจหน่อยดิ
Back in the 1970s, astronomers sent a message in this direction, detailing the structure of our DNA and our solar system's location. But the message won't arrive here for another 25,000 years.
แต่ละคนก็ตั้งอกตั้งใจฟังกันจริงๆเลยครับ
There's an equation devised to estimate the number of other advanced civilizations.
อ่ะ ไม้ หลับตาครับ จุกำลังเดินเข้าไปนับแล้วก็ไม่ได้
The result is startling.
ลืมตามาได้ยัง ไงเนี่ย
There could be millions of civilizations just in our own galaxy.
แล้วมาชมกันต่อครับไม่ใช่สารคดีอะไรทั้งสิ้นครับเป็นคลิปคลื่นครับมีแต่คลื่นครับจะบ้าเหรอ นั่งดูคลื่นไปแล้ว หลับดีกว่ามั้ง มันน่าเบื่อจริงๆครับมีแต่คลื่นอ่ะมิ้น มาแล้วครับจุมาแล้วครับเปิบ นับอ้าวแม่ลืมตาขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย แม่ร้ายจริงๆครับแต่ละคน เราก็ลูปภาพทะเลไปเรื่อยๆนะครับวนภาพไปเรื่อยๆ ก็ยังจะไม่หลับอ่ะดูสิ มาสู่แผนการต่อไปครับ ให้สาวๆออกไปข้างนอกครับ ไปดูนักกีฬาเล่นวอลเลย์บอลครับเป็นนักกีฬาที่เก่งมากครับ เขาจะทำอย่างนี้ไปเป็นชั่วโมงเลยครับโดยลูกวอลเลย์บอลไม่หล่นนะครับ เนี่ยครับไปเรื่อยๆเป็นการสะกดจิตชนิดหนึ่งครับสี่สาวของเราก็ต้องถ่างตาดูนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ แต่สังเกตดูมิ้นครับมิ้นครับมิ้นสับประงกแล้วครับสับประงก ถ้าท่านจะหลับแม่ ไม่หลับครับ ทนจริงๆสาวๆสี่คนนี้ครับก็นั่งดูวอลเลย์บอลไปเป็นชั่วโมงแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็กลับเข้ามาดูหนังจีนกันต่อโอ้เป็นหนังจีนกำลังภายในไม่ใช่เป็นหนังจีนที่พากย์ไทยไม่ใช่
富贵少爷，只要照老样子，再输一晚上，您的事儿就成了。
你可别算错了。
没错，这儿有账。
ไม้ครับ ไม้ครับ
富贵少爷起身了，
หลับตาไปหลายทีแล้วครับเอาแล้วครับกรรมการมานับแล้วครับ นับแล้วครับ
坐好，坐好，坐好。
นับ8แล้วไม้9แล้ว ไม้ตกรอบไปแล้วกับหนังจีนครับกำลังภายนอก <laughs> และตอนนี้ครับก็เหลือ3สาวเท่านั้นเอามาดูกันต่อ คลิปคนหาวครับโอ้โห ส่งเสริมการหาวให้กับสามสาวจริงๆครับเอาแล้วครับ โอ้โหหาวล้วนๆครับ ดูแล้วมันก็จะอยากหาวครับเอาละครับมินนี่หาวประมาณ100 รอบได้แล้วครับ ไม่ แต่ก็ยังทนกันได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
Cheesecake.